ไงชาวตี๋น้อยทุกคน ตอนนี้เซิร์ฟ Adventure เอ็ม ซี ได้มีกาชาปองสุดเท่ แฟชั่นสุดเฟี้ยว และกิจกรรมสุดสนุก และที่สำคัญสาวๆเยอะมาก และยังมีระบบอีกมากมาย สามารถมาเล่นที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เจอกันทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออไหนไอ้เปียกก็ไม่อยู่แล้ว ทำมันไหม
เฟนครับ Official
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือผมไม่รู้หรอกนะ คุณเป็นตำรวจยังไงอ่ะ แต่คือตอนเนี้ยพี่ชายผมอ่ะถูกตำรวจจับ ใช่ครับ
มันก็ยากอยู่นะ
ทำไมครับ
คือสามวันก่อนมันมีพวกตำรวจใหม่ เข้าเมืองมา แล้วค่อนข้างเข้มงวดพวกผมทำอะไรก็ไม่ค่อยได้
จริงเหรอวะเนี่ย
เพราะพวกเขาเหนือกว่าพวกคุณมาก
เอาไงเนี่ยพี่ดิม
อามอย่าเพิ่งพี่ดีมคิดอยู่
คิดได้ยังพี่
แป๊บแป๊บแป๊บใจเย็น อืม อ่า คุณตำรวจหลังจากนี้คุณเป็นสมาชิกของแก๊งเราแล้ว แล้วว่าแต่คุณชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ สกาย หรือจะเรียกว่าจ่าสกายก็ได้
โอเค งั้นทุกคน งั้นไปที่บ้านเราเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่จะบอกแผน
ครับ
ครับ ครับ
โอเค ไป อ่าจ่าสกายมาด้วยก็ได้ครับ
ไม่มีม้า
ไม่มีม้าไปซื้อที่ตลาดเอาไม่ใช่
มีม้าใครก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรครับ อยู่พวกผมแล้วปล้นได้เลยครับ ไป พวกเรา
ไปไปครับพี่ let's go
มึงจะตอบกูได้ยังว่าที่พวกมึงเฝ้าดูกูเนี่ย มึงเฝ้าทำไม
ถึงมึงฆ่ากูไป กูก็ต้องไม่ตอบมึงหรอกไอ้ตำรวจโง่
ฮะ มึงด่ากูโง่เหรอ โง่เหรอ ฮะ
ในฐานะที่กูเป็นพี่ใหญ่ของแก๊ง กูจะไม่บอกมึงอะไรทั้งนั้น
คือมึงจะไม่บอกกับกูใช่ปะมึงจะไม่บอกใช่ไหม เฮ้ย ยิงขู่ดิ
เชี่ยยิงขู่เลยเหรอวะ
ขอโทษ กูขอโทษอะไรวะ กูขอโทษไม่ไม่ไม่มันมันดีแล้ว มันดีหมดเลยแต่
อะไร
ขอโทษรั่วไอ้เหี้ยเว้ยไอ้ช็อต
มึงเอาปืนมาดิจริงๆว่ามึงกลับไอ้เหี้ย
ช็อตไอ้เหี้ยโยงไปไอ้เหี้ยลิฟไอ้เหี้ยลิฟแม่งเหม่อแม่งยิง
ไม่ไม่ไม่ได้ได้ได้เอาใหม่เอาใหม่
มึงจะตอบกูได้ยังว่าที่มึงเฝ้าดูกูเนี่ย มึงเฝ้าทำไม
มึงฆ่ากูไป กูไม่ตอบมึงหรอกไอ้ตำรวจโง่
มึงด่ากูโง่เหรอ ฮะ
ในฐานะที่กูเป็นพี่ในพี่ใหญ่ของแก๊ง กูจะไม่บอกอะไรมึงทั้งนั้น
นี่คือมึงจะไม่บอกกูใช่ไหม มึงจะไม่บอกกูเลยเหรอ ยิงขู่ดิ
เอาไงฮะ
มึงจำไว้เลยนะว่ากูไม่เหมือนตำรวจคนอื่น ที่จะต้องก้มหัวให้พวกมึงจำไว้นะ
เออเออออมสินพาเฟรมไปท่าเรือด้วยเฟรมกูบอกอย่ากด shift ไอ้เหี้ย
ทำไมอะ
เอากด shift ใหม่ดิเอาพวกมึงหันมาดูดิเห็นอะไรไหม
ตัวเหี้ยแล้วนั่นน่ะ
ก็บอกพวกพี่เป็นซะอย่างเงี้ยหนูกับเฟรมต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยไปเถอะเฟรม
เออครับไว้เจอกันค่ะพี่ดีมพี่นัทบ๊ายบาย
เออดูแลตัวเองด้วย
ครับ
บาย
โอเคช่างช่างพวกมันไปโอเคแผนเรานะจะเริ่มจากที่เราเนี่ยจะเอาปืนที่สอนอกันใช่เป็นปืนพก
ฮะพี่ได้เหรอ
เออหายห่วงครับผมเป็นตำรวจทั้งคนนะ
ใช่จากนั้นเราก็จะบุกไปที่ห้องสอบสวนแล้วก็ไปช่วยไอ้บอยกันก็คือพี่พี่เรานั่นเองอะ
แล้วต้องฆ่ามันเลยพี่
จ่าสกายคือผมฆ่าได้ไหมอะ
โอ้ฆ่าได้เลยครับเพราะตำรวจที่เป็นพวกผมอ่ะผมสั่งให้พวกเขาพ้นจากที่นี่ไปหมดแล้ว
อ๋อขอบคุณครับงั้นฆ่าได้เลยงั้นประมาณนี้งั้นเราไปที่สอนอกันเลยไป
ไป
ตอนนี้เลย
มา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 
สิทธิ์โจร
ฆ่าเว้ย
ลุยลุยลุย
เฮ้ย
ฆ่าเลยโอเคไม่ต้องเอามาไปไม่ต้องเอามาไปไม่ต้องเอามาไป
ไม่เป็น
เชื่อกูไม่ต้องเอามาไปปัญหาระดับโลก
เชื่อไหนฝากกูไง
เฮ้ยหิวเลือดเว้ย
กูนะอย่ายุ่งกับม้ากีตาร์
ม้ากูอยู่ไหน
มาได้มาได้
โอเค
กีตาร์เฮียอะไรเนี่ย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเกมหมดก่อน
ต้องออกมาไป
บอย
แม่งขึ้นมาทุกคนเลย
บอย บอยเฟิร์สลิฟโอ้โหเฮียตำรวจโอ้โหเฮียมาเป็นแก๊งเลย
ไม่ได้ตึง
เพื่อนว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอยลิฟกับเฟิร์สมานี่หน่อย
อ่าหนึ่งเดี๋ยวกู
ทำไมกูสัมผัสได้ว่าว่ามันต้องต้องรีบด้นสด
ไอ้ไอ้นี้ใครรู้เรื่องตำรวจบ้างผมอยากรู้ว่าระหว่างผู้กองกับหมวดอันไหนมันใหญ่กว่าอันไหนใครใหญ่กว่า
ผู้กองใหญ่กว่าหมวด
กูใหญ่กว่าอยู่ได้เหี้ย
หมวดน้อยกว่าจ่า
หมวดน้อยกว่าจ่า
ไม่ไม่ไม่พี่ผมใหญ่กว่า
อย่าอะไรยิ้มงอบ้าไหม
เฟิร์สเฟิร์สอยู่นี่
เฟิร์สตรงไหนครับ
เฟิร์สอยู่นี่
หยอกเล่นทุกคนอย่าไป
รีบอยู่นี่
ผมนะผมหยอกน้องเรียกนี่แล้ว
นั่ง นั่งมึงเห็นกูนั่งว่าดิม
เออมึงนี่นั่งบนนี้ก็ได้
ถ้าทุกคนได้ยินเสียงผมตอนนี้คือ
มึงนั่งบนอาแปะอาปาเช่
มันจะออกทุกคนโซ่มันทำถูก
เอ้ยมันไม่ได้ดิมันทะลุมึงเนี่ย
เฮ้ยถ้าลอนดอนสนุกกว่าแม่ง
มาทุกวัน
กูไม่เห็นสนุกเลย
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนะนัดนัดไม่รู้ตัวว่า skin นี่ไม่ใช่ skin
เออว่ะไอ้เหี้ยมึงใส่สี
เออไอ้เหี้ยมึง
ไม่เอาชุดแต่งงานมา
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งทักที่
เฮ้ยกูกูกูก็ว่าอย่าทักนะเฮ้ย
แม่ไม่ดูเลย
มันคุ้นเคยนะ
ก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยแม่งแปลกใจไอ้พวกขี้นี่จังวะ
เอาแบบผมผมไปงานแต่งมาพี่
เดี๋ยว
งานแต่งใครครับ
มาเฟียมีสะพายกระเป๋าข้างด้วยเหรอวะ
ก็มีสกายโยนให้ผมอะ
อาเจ๊กนะ
มันเท่มันเท่
มึงลุกมึงน้องอะไรปลาเส้นไหนสัตว์
เออที่นี่แหละ สถานีตำรวจ
ไม่เหมือนเลย
อืม
เหมือนบ้านเลย
ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลย
พี่ผมอยู่ไหนอ่ะ
อยู่เขาอยู่ด้านล่างนะอย่าอย่าเพิ่งลงไปเลยเอามาเตรียม
ทำไมอ่ะ
มัน
โอเคครับ
ปลอดภัยป่ะวันที่เนี้ย
พวกคุณจะทำอะไรการใหญ่ต้องมี
โอเคครับ
คนแรกมาก่อนเลย
อ่าผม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 
โอเค
ปืนไหนครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อ้าวผมอยู่นี่ครับ
หาไม่เจอมองไม่เห็น
ปืน
ตายแล้ว
ทุกคนต่อแถวทุกคนต่อแถว
อ้าว
โอเค
อ่ะทุกคนต่อแถว
เหมือนวันเด็กเลยอ่าได้เล่นกูลืมเปิดไมค์ตัวเองตั้งแต่นู่นเลย
เอ้าเหี้ยแม่
แต่ไหน
กูดูกูดูมุมขวาบนไอ้เหี้ยเสียงกูมันไม่เข้าเลย
เอาล่ะครับถึงแล้วเนี่ยตรงนี้แหละ
มันดูเหมือน
โอ้ยไม่ไม่โหลดแป๊บนึงนะออกมาแล้วนี่ไง
ก็นี่แหละสถานีตำรวจ
แล้วพี่ผมอ่ะ
เขาอยู่ข้างล่างอ่ะเราเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปเราต้องมีของป้องกันตัวกัน
อ๋อโอเคครับ
เอามาต่อแถวต่อแถวเอาของ
ได้เลยครับ
ต่อแถว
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 อย่าทำตัวเป็นเด็กนี่เราเป็นแก๊งแก๊งเตอร์ด้วยมาเฟีย
มาเฟีย
นี่ต้องมีระเบียบอยู่
เรื่องของคนสองแล้วของคนสองนะของคนสอง
ครับ
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้อง
มึงอย่าทำตัวเป็นเด็กกูกูกูไหว้แหละไอ้เหี้ยโชว์ให้เขาเขาเห็นนะว่าเราขึมขนาดไหนเสร็จแล้วใช่ไหมครับโอเคครับผมครับ
เราต้องมีระเบียบ
ไป
อย่าเพิ่งยิงเล่นนะเว้ย
ครับผม
เหี้ยใช้ปืนครั้งแรกเว้ยพวกเรา
โคตรเท่เลยพี่
ไหนคนต่อไป
มาง่ายๆเนี่ย
เออเราก็มีพื้นฐานอยู่แหละแต่เรายังไม่เคยลองปืนจริงๆไงมามาเรามีตำรวจทั้งคนคนต่อไปไป
โอเคครับ
อ่าเบิกปืนไปให้ครบให้พร้อมไป
เอาคนต่อไป
ปืนเหมือนกันปะวะนัด ขอดูปืนเองหน่อยสิ เหมือนกันไหม ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือน
ไม่เป็นไรโอเคแล้วผมต้องอ้าวใครให้ปืนกูมา
ผม
โยนมาโยนมาให้ทำไมล่ะอ๋อเหมือนกันยังไง
อ่ามาเรามาคุยเรื่องแผนกันก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะลงไป
ครับ
ก่อนอื่นลงไปเนี่ยผมว่าเจอแน่ๆหนึ่งอย่าง
เจอผี
โอ้ยยาม
เจ๊
อ๋อยาม
เจ๊ เจ๊มุกโอเคไปละ
เอาไม่เอาเอาดีๆก่อนเราต้องขึมดิ เราต้องขึมดิ
เอาสภาพแท้เลย
ต้องต้องต้องทำยังไงบ้างครับ
ลงไปเราต้อง ระวังตัวไว้ตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้ว่าลงไปแล้วเราจะเจอเลยไหม
เจอผี
เจอขี้หมานี่แหละ
โอ้โห
โอเคงั้นเดี๋ยวให้จ่านำเลยครับ
ได้เดี๋ยวผมนำ
โอเคครับผมไปอุ้ยคุณว่าผี เฮ้ยมึง
เฮ้ยเหรอ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไง ใช่ไหมรอยเลือด
เฮ้ย
ใช่ปะ
หรือว่า
ว่าน่าจะใช่
เลือดพี่บอยแน่นอนยังไงก็พี่บอย
พี่พี่รู้ได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
แต่
มันเป็นเลือดใหม่เลยนะเลือดแบบสดๆเลยนะเนี่ย
ลองลองชิมพี่
มึงจะชิมทำไมล่ะ
ใช่พี่เลือดพี่บอย
มึงรู้ได้ยังไง
ไม่กินเลือดไม่ได้
เคยกินยังไง
เคยกินเลยแต่
อ่ะยังไงครับต่อยังไงครับ
ต่อไปเข้าไปในนี้ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างคืออะไรครับจ่า
ข้างล่าง
เราไปดู
เชื่อเลือดเต็มแล้วว่ะ
อย่าเพิ่งรอรอครับผมจะนำ
ผมได้ครับ
ระวังตัวไว้ดีทุกคน
อย่าตายคนคนแรก
ครับจ่า
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ฟ้าร้องดัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นั่นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้อ่านที่กระบังทุกคนอ่านที่กระบัง
ใครวะไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงกันดีๆอย่าให้
ไงดีพี่
คุณเป็นใคร
อย่ายิงอย่ายิงกันเองเลย
มาดิ
เฮ้ยบอย
ระวังระวังระวัง
หมดหมดลงมา
พี่บอยพี่บอย
พี่มวลอะไรวะ
พี่บอย
พี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่
มันอยู่ปะวะ
เดี๋ยวผม
ทุกคน
ไอพี่ตื่นอยู่เปล่าฮัลโหล
พี่
ใช้ที่ก่อนเดี๋ยว
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วเฮ้ยพี่
มันไปไหนกัน
พี่โอเคไหม
มันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว
ไอ้ติดติด
พี่
ฮัลโหลพี่พี่เพิ่งตายนะพี่
เฮ้ยพวกเราพยุงตัวไอ้พี่เราไปดิ
ได้ได้พี่
พี่ยืนขึ้นก่อนพี่
เร็วเร็วเร็วก่อนที่มันจะมีกำลังเสริมมาอีก
รีบมา
ยังตายไม่ได้พี่ต้องคือตังค์ยี่สิบบาทกับผมก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยยี่สิบบาทผมไม่ได้
จะควงยี่สิบบาทอีกเหรอ
ตายต่อดีกว่าอย่างนี้
เฮ้ยไปกันก่อนเลยเดี๋ยวไทม์อยู่กับพี่ก่อน
โอเค
เฮ้ยไปกันเลยขึ้นขึ้นไปก่อนเลยพี่ว่าพี่ว่ามันยังไม่ตายวะมันน่าจะยังแอบอยู่แถวนี้
ผมว่าน่าจะหนีไปเอ้ย
เฮ้ยใช่ปะ
อะไร
นี่มันไปทางไหนอะ
ลงน้ำพี่
อ๋อคือคือหนีไปแล้ว
อืมใช่แหละดูจากทรง
โอเคงั้นเรารีบขึ้นไปบอกทุกคนกันดีกว่าไป
โอเคพี่
ขึ้นทางไหนวะ
ทางนี้ไง
เอ้าอ๋อโอเคไป
เอ้าขึ้นไง
เอ้า
เอาชิบหายละ
เราต้องขึ้นทางนู้นไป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 ขึ้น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 
เอ่อพี่ออมที่นี่ใช่บ้านเกิดผมหรือเปล่า
อืมก็ใช่นะทำไมหรอ
อืมแต่ว่าไปเอ่อตรงนี้คุ้นๆจังเลยเหมือนเมื่อสองวันก่อนผมเคยมาหรือเปล่า
อืมใช่ประมาณสองสามวันก่อนพี่พาพี่วินมาที่เนี่ย
อ๋อแล้วพี่พาผมมาทำไมอ่ะ
เอาหน้าเดี๋ยวก็รู้
อ๋อ
เอาหน้าเดี๋ยวก็รู้ไอ้เหี้ยก็พี่ดีเป็นคนสั่งให้มาไงเองเหี้ย
เออ
เอาหน้าเดี๋ยวก็รู้
พี่วิน
ว่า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 
ว่าแม่มึงไงเหี้ย
พี่วิน
เอ้ยออมสินไอพี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เอาหน้าพี่พี่ดีมเพิ่งสั่งให้หนูกับเฟรมมาที่นี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่าพี่ครับเมื่อกี้ผมได้ยินพวกพี่ดีมบอกว่าจะไปฆ่าตำรวจกันนะครับ
เฟรม
ฮะ
พี่ดีมเนี่ยนะ
หมาเห่า
พี่ดีมเนี่ยนะจะไปฆ่าพวกเดียวกัน
อ้าวก็ได้ไม่ใช่ทำเสียงหมา
อ๋อที่เลยหมาเห่าขนาดนี้เฮีย
ทุกคนครับดูพี่บอมมาทุกคนน่ารักไหมครับแฟนผมเองแหละคนนี้
โอ้ย
มามามาถ่ายเลยมากูเสร็จเสร็จแล้ว
โอเค
สามสองนอน นอน
กูนอนแล้ว
กูยังไม่เห็นมึงนอน
กูนอนแล้ว
กูก็ไม่เห็นมึงนอน
แต่กูนอนแล้วนะ
ยังอย่าเถียงเสียงส่วนใหญ่กูตบเลย
กูนอนยัง
ตอนนี้หาบทไม่เจออ๋อนี่เจอ
เหี้ยพี่บอมน่ารักจังวะ
มึงช่วยมึงช่วยอ่านบทให้ครบหน่อยได้ไหมไอ้เหี้ยออมสินพาพี่มาทำไมที่นี่มึงมันก็เปลี่ยนประโยคไปดิเอาแอบดิพาพาพี่มาแอบที่นี่ทำไม
พี่บอม
แบบอารมณ์เสียหน่อยอ่ะสามสองหนึ่ง
พี่วิน
อืมออมสินพาพี่มาพี่ทำไมเนี่ย
อาหน้าพี่พี่ดีมเพิ่งสั่งให้หนูกับเฟรมมาที่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เออพี่ครับเมื่อกี้ผมได้ยินว่าเขาจะแบบพวกเขาจะไปฆ่าตำรวจกันนะครับ
เฟรม
ฮะขอโทษครับ
พี่ดีมเนี่ยนะ ไม่ฆ่าพวกเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่พวกเดียวกันพี่ตำรวจพวกนั้นเป็นตำรวจใหม่
ก็ดี
เฟรมลงไปข้างล่างก่อนถ้าหิวก็เรียกพี่นะ
ครับ
เป็นไงบ้างอะ
อืมก็ก็ดีนะพี่แต่ว่าหลังจากวันนั้นน่ะพี่ดีมก็ให้อยู่แต่บ้าน
ก็อย่างน้อยเราก็มาเจอกันได้แต่
แต่
พี่ติดใจตรงไอ้ตำรวจใหม่เนี่ยแหละมันมันไปหาเรื่องไอ้พวกไอ้พวกนั้นเหรอ
อืมหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะหนูรู้แค่นั้นแหละ
โอเคเข้าใจละ
สามสองหนึ่งอ๋อโทษทีลืมแท็ก footage
เอาเหี้ยเอ้ย
พี่ดีม
โอ้เฮ้ยแล้วพวกมึงไม่เป็นไรใช่ไหมโดนยิงไงตรงไหนไหม
สบายดี
ไม่เป็นไร
กินน้ำไปไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับจ่าสกายเออจ่าแล้วปืนนี่คือได้เลยใช่ไหมครับเอามาให้คือให้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ยังมันก็เป็นของเพื่อนผมเนี่ย
โอเคครับขอบคุณมากครับจ่า
โอ้ขอบคุณมาก
โอ้เหนื่อยเหนื่อยจัดเลยรอบเนี้ยคือใช้ปืนครั้งแรกด้วยเออแต่มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับจ่าหรือว่ามีแน่นอน
ผมจะไม่รับประกันนะว่าจะเป็นอะไรหรือไม่เป็นเพราะเพราะผมก็จะช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็จะช่วยอีกแรงถ้าเกิดคุณโดนอะไรเดี๋ยวพวกผมก็ช่วยเท่าที่ช่วยไหวแล้วกันนะครับ
โอเค
เพราะว่าสองคนนั้นเหมือนจะหนีไปได้ใช่ไหมใช่สองคนนั้นหนีไปได้คือไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อกับสองคนนั้นดีแต่เราเอาพี่เราก่อนดีกว่านั่นน่ะ ไปไอ้สองคนนั้นปฐมพยาบาลอยู่ ไป เป็นไงบ้างไทม์ที ดูแลพี่กูเป็นไงบ้าง
ผมไม่ได้จะบอกอ่ะพี่ ผมทำไม่เป็นว่ะ
ฮะ
ผมให้กำลังใจ
มึงมึงพูดมึงทำไม่เป็นเดี๋ยวโอ้โหมึงยืนซะเซียนเลยกูก็รู้ว่าแม่งปฐมพยาบาลเป็นเอาถอยถอยถอย
ให้กำลังใจอยู่พี่
ถอยถอย
ถอยถอย
โธ่
ผมดูหน่อย
ตำรวจตำรวจเบาๆกูตำรวจโอ้โอ้โอ้
ใจเย็น
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออใจเย็นสิ
แอปแอปเปิลตีหน้าเดี๋ยวก็หาย
ใจเย็นใจเย็นนี่ครับจ่าพี่ผมนี่พี่ใหญ่เลยนะ
ไปกินกันเอาแอปเปิลไปกินกัน
เอา
แย่คนไข้ทำไมล่ะ
ไปดิ
เออ
แอปเปิลลอยได้
เออไหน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 เอ้ยเฮ้ยฟังฟังก่อนเอ้ยเล่าเล่าเล่าให้หน่อยเป็นไงบ้างอ่ะพี่ไปโดนอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเมา
แม่งถามกูอย่างนั้นนะถามกูก็ไม่บอกมันก็ต่อยกูเนี่ย
เขาจะถามพี่อยู่แล้ว
เออไม่อยากรู้ว่าจะจับตัวไปทำไม
ไม่รู้มันถามกูอยู่นั่นแหละกูก็ไม่รู้มันต่อยจนกูกูโง่หมดแล้วเนี่ย
โอ้กูยังไม่ได้สติว่ะงั้นเอาไงดีวะเนี่ยฮะ
พี่ถามว่าทำไมถึงจับวะก็จำไม่ได้หรอกที่พี่บอกให้เขาไปทำอะไรพี่จำไม่ได้
ไอ้ก็แค่ให้ไปแบบไปเฝ้าเฉยๆไม่ให้ตำรวจมามามายุ่งเฉยๆนี่หว่า จะจะจับทำไม
อ๋ออ๋อจำได้ละ
พี่บอยด้วยพี่
จำได้ละมันถามว่าจับตาดูกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยจำได้
อ่ะแค่เฝ้ามองเนี่ยนะ
อืม
โคตรเชี่ย
โอ้เอ้ย
แต่แม่งเลยไหม
แต่แต่พี่ไม่ต้องห่วงนะข้างๆพี่อ่ะที่เป็นตำรวจอ่ะคือแก๊งเรานะไม่ต้องห่วง โอ้พี่กูเจ็บสักขนาดนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วว่ะ
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
เออเอาเอาเป็นว่าพี่อยู่เฉยๆพักฟื้นไปเถอะเดี๋ยวให้จ่าสกายอยู่กับพี่ที่นี่เองแล้วกันเดี๋ยวนัดซอสทีไทม์มานี่เลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเอาเอามันลุกก่อน
ขึ้นไปด้วย
เออเอาเอามันออกจากตรงนี้ก่อน
นั่นดิพี่
มีที่ลงดีเลย
เนี่ยเอามาวางตรงนี้
จ้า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 รับหน่อยจ้า
โดด
ไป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 โอเคโอเค
แฝงภาษาหันไม่มี
อย่าอย่าสะดุดกลางทางนะพี่ระวังตัวด้วย
เออระวัง
โอ้โหแล้วมั้งน่ะ
พูดไม่ทันขาดคำ
ไปไปไปพวกเราตามมาไปไปไปเออโอเค
ไม่โอเค
เออไม่โอเคต้องโอเคแล้วไปพวกเรา
โอ้ยจ่าเสียงลงด้วย
มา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 เดี๋ยวมึงไม่คิดจะถามเลยว่าจะไปไหนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดจะถามเลยเหรอ
นั่นดิ
ว่าเราจะไปไหนกัน
นั่นดิจะไปไหนดีวะ
แล้วไอ้ทามไปไหนอะ
ไปไหน
นี่ไง
อ๋
อโอเค
นี่ไง
อ่ะเดี๋ยวจะบอกแล้วกันคือเรามีกันแค่เนี้ยเราจะไม่สามารถสู้กับพวกตำรวจนั้นได้แน่นอนดูทรงแล้วน่าจะพวกเยอะเพราะงั้นเราต้องไปสร้างพันธมิตรกับอีกแก๊งหนึ่งโอเคไหม
แก๊ง
อีกแก๊ง
ใช่
แก๊ง
เป็นแก๊งที่เราเคยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือเราเคยเคยสู้กันมาก่อนอะพวกเราอะ
เขาจะยอมก็ยอมพันธมิตรกับเราจริงเหรอพี่
ต้องยอมสิเพราะเขาเพราะเพราะไอ้ลบที่แล้วอะศึกที่แล้วอะเขาก็เป็นคนขอยอมแพ้นะใช่เพราะฉะนั้นเราก็สามารถไปยื่นข้อเสนออะไรได้เพราะงั้นไปขึ้นมาแล้วเราก็ไปกันเถอะ
ไป
ยื่นใบอนุญาตนะไม่ยื่นใบอนุญาต
เออใช่ไปคัดเลย
ม้ามันขี่ไม่ได้
แก๊ง
ขี่ไม่ได้
แก๊งเด็กดีแน่ๆเลย
แก๊งไอ้บอมแก๊งไอ้บอมไอ้นั้นลืมบทใช่ไหมรอบนี้ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ลืมลืม
ไม่เป็นไรถือว่าได้อยู่
ออมสิน ทำมันไหม
อืม
เฟรมมันก็ไม่อยู่แล้วด้วย
เสียงออมสินเบามาก
เบา
เบามาก
เบาจริงพี่เบาจริงเบาจริง
เบามาก
เฮ้ย
เฮียเปิดมาทำกันไหมไอ้เฮียมึงค่อยๆหน่อยได้ไหมมึงเป็นไหมเนี่ยไอ้เฮียมึงค่อยๆไปค่อยๆไป
เจียวหมู
ไม่ไงก็ชวนก่อนไงหาความสมัครใจก่อน
ค่อยๆคืม
ออมสิน
อืมอะไรเหรอ
ทำไมวันนี้น่ารักจังอะ
เฮีย
ทำไมจะบอกว่าวันอื่นไม่น่ารักเหรอ
น่ารักแต่แค่วันเนี้ยน่ารักเป็นพิเศษเลยอะ
อืม ไม่รู้
เออนั่นแหละไอ้เปียกก็ไม่อยู่แล้วทำมันไหม
อืมทำอะไรเหรอ
เรื่องอย่างว่าไง ออมสินก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอ ออมสินก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
อืมแล้วถ้าเกิดเฟรมขึ้นมา
มันไม่ขึ้นหรอกไอ้เปียกนั่นน่ะช่างมันเถอะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
ถอดเสื้อผ้าออกเลยเดี๋ยวพี่ช่วย
อยากเหรอ
อืม
อืมงั้นก็อยากเหรอเลย
ฮะ
อ๋อไอ้เฮียเอ้ยอยากต่อไป เฟรมมองข้างบนมองข้างบน
โอเคพี่
เฟรมพูด แล้วเฟรมก็พูดอยากอะไรวะ
รู้ป่ะ รู้ป่ะช็อตเมื่อกี้ผมรุดขำเลยเฮียบอกมาเปิดบริโต้ชิปมาเฮีย
ไม่ใช่ผม
เฟรม
ผม
เฟรม
เฮ้ยเขาอยากอะไรกันว่า
เฮ้ยพี่ตรงนี้มันคุ้นๆจังเลย
อืม ก็
เคยมาระเบิด
ใช่ที่นี่คือ
ที่ไหนวะพี่
เออนั่นแหละกำลังจะบอกว่าพวกเองสองคนไม่น่ารู้หรอกเพราะว่าที่นี่มันเป็นที่ที่เคย พวกเราเคยมามาปะทะกันที่นี่กันเคยมาระเบิดที่นี่ที่นี่คือเป็นคู่อริของเรา เมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้คือเราจะต้องให้เขาช่วยสักหน่อยเพราะฉะนั้นคุณลืมเปิดไมค์ครับผมเอาใหม่ครับ
สุดยอดเลยครับพี่
จังเลยเมื่อกี้กูถ่ายกูมองขวาบนพอดี
เฮ้ยพี่ตรงนี้คุ้นๆจังเลยเหมือนผมเคยมาระเบิด
ที่ไหนอะพี่
อืมก็คือพวกมึงสองคนไม่น่าจะรู้หรอกพวกมึงเพิ่งมาใหม่แต่คือซอสกูแล้วก็นัดเนี่ยคือเคยมาระเบิดกันที่นี่มาปะทะกันที่นี่มาแล้วก็คือฝั่งนู้นเขาเขาแพ้
ระเบิด
ใช่ ใช่คือมาบึ้มบึ้มไม่ใช่บึ้มบึ้มอย่างนั้นนะคือแบบบึ้มบึ้มคือที่เนี่ยเคยระเบิดมาก่อนแล้ว
แล้วแล้ว
แล้วก็เราจะมาคุยกับเขามายื่นข้อเสนอคือรอบเนี้ยคือเขาต้องช่วยเราแล้วล่ะ อือฮึ คือถึงเมื่อก่อนคือเราจะเคยตีกันแต่รอบนี้ก็คือต้องให้เขาช่วยแล้วแหละเพราะพวกเขาเยอะ แต่คือวันนี้เราจะมาคุยกับแค่หัวหน้าของเขาเพราะฉะนั้นไปเราไปคุยกันเถอะไป
โอเคพี่
ผ่านไปแป๊บเดียวนี่เขาซ่อมไวกันเนาะ
อืมไวมาก
โอ้
อ่า
โคตร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม หลับปะวะ กูยิงนะ
อ้าว
ประกาศอีกรอบนะ
อ้าวอ้าวอ้าวคุณหน้าคุณตานะเนี่ยพวกนายเนี่ย
อย่าพูดเยอะนะ
คุณนะกูมาครั้งแรก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ก็
<laughs> จะสู้กันอีก
ไม่คือวันนี้ คือพวกเราเนี่ยจะไม่ได้มาสู้นะแต่คือจะมารวมแก๊งกันเฉยๆอ่ะคัดแล้วอาทิตย์หน้ามาด้วยนะที่รัก
จุ๊บ
น่ะ
君の君の虜になってしまえばきっと友達は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。